กิ่งตอนนะคะ กิ่งตอนที่สวนน่ะ เวลาจะส่งเราจะส่งทั้งอย่างนี้เลย ยาวๆอย่างนี้เลย หนึ่ง การส่งทั้งยาวๆแบบเนี้ย เพราะอะไรคะ เพราะว่าเผื่อลูกค้าที่แบบว่าเอากิ่งตอนไปชำแล้วคุณสามารถนำยอดเนี่ยไปเสียบได้นะคะ นำยอดไปเสียบได้ แต่ถ้าสมมุติวันนี้คุณจะชำกิ่งแล้ว จะชำกิ่งนะคะ ได้รับกิ่งตอนไปตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้ง ตัดทิ้งอย่างนี้เลยนะคะ ตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดาย ยอดนี่ตัดทิ้ง ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเลย อย่างนี้ สมมุตินี่ค่ะ เราได้อย่างนี้ใช่ไหม นี่ยอดนี้ตัดเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียดายเลย เหลือแค่นี้ กิ่งอ่อนๆนี่ก็ตัดออก ตัดออกนะคะ ไม่ต้องเอาไว้ เพราะว่ากิ่งอ่อนเนี่ย เอาไว้มันจะพาเหี่ยวแล้วก็ลามไป เท่านี้ค่ะ ไว้เท่านี้เลยจริงๆ แล้วส่วนที่เหลือที่เราตัดให้ยาว เห็นไหมคะ อันนี้ส่วนตัดออก ลูกค้าสามารถขยายต่อ สามารถเอาอันเนี้ยตัดเนี่ยค่ะ ตัดเนี่ย มีตออยู่ไปเสียบยอดได้นะคะ ถ้าเราจะส่งเราถึงได้ส่งให้ลูกค้าอย่างนี้ ไปทั้งอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ดูราก ดูรากของเรา รากที่เราจะส่งก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นไอ้นี่ค่ะ อันนี้เป็นหูซินนะคะ ตัวนี้เป็นหูซิน นี่ ตัวนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ เนี่ยเราส่งไปให้คุณลูกค้าอย่างนี้นะคะ อย่างกิ่งเนี้ย ลูกค้าตัดเลยค่ะ ตัดหมดเลย ตัดหมดเลยนี่นะคะ ตัดนี่เลยสามยอด นี่ แล้วคุณลูกค้าก็ทิ้งไว้แค่นี้ แล้วก็รอให้มันแตกใหม่ ตัดนี่เลยนะคะ นี่ ตัดเลย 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 เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวตัดให้ดูดีกว่าค่ะ อันนี้เราตัดนี่เลย นี่ ไม่ต้องไปเสียดายค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ตัดนี่เลยปุ๊บ เท่านี้คุณลูกค้าไว้ลงชำ ลงชำนะคะ แค่นี้เลยนี่ ลงชำเราเหลือแค่นี้ชำแล้วก็อบรากนะคะ ส่วนยอดถ้าใครมีตอ ตัดเป็นท่อนคุณสามารถเอาไปเสียบยอดได้ นี่แหละค่ะคือสาเหตุว่าทำไมเราเวลาเราส่งอะเราส่งทั้งกิ่งใหญ่ เราถึงไม่ได้ส่งกิ่งเล็กๆ ไม่ได้ตัดแบบนี้ไปให้คุณลูกค้า เพราะคุณลูกค้าสามารถนำไปเสียบยอดได้ ถ้าคุณมีตออยู่นะคะ อันนี้แหละค่ะเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องส่งไปทั้งอย่างนั้นเลยทำไมเราไม่ตัดให้คุณลูกค้าไปอย่างนี้เลย ถ้าลูกค้ามีตอไปเสียบยอดได้เลยนะคะ หรือไปแปะข้างต้นใหญ่ ต้นไหนอยากเปลี่ยนตอ มีตอขี้นกอยู่ที่ปลูกแล้วโต หรือว่าสายพันธุ์ไหนเราชิมแล้วไม่อร่อย ตัดกิ่งทิ้งแล้วสามารถนำยอดพันธุ์ดีจากกิ่งตอนเราเนี่ยค่ะ ไปเสียบต่อได้นะคะ มันสามารถต่อยอดให้ลูกค้าได้แม้กิ่งตอนกิ่งเดียวค่ะ ไปละค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ